สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร เก้าเก้า ยี่ห้า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่ชลบุรีนะครับเรียกถูกคำนวณ นะครับ แม่ชลบุรีนี่เพิ่นก็ให้ ที่ผ่านมา เพิ่นก็ให้สองหนึ่งล่าง ออก สองหนึ่งบนนะครับ งวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้ว ล่างอย่างเดียวกันบนนะครับงวดวันที่หนึ่ง ธันวาคมหกเจ็ดนะครับ เพื่อนจะให้มาได้ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่เกิดนนทิยาแบ่งปันมาให้ เพราะได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อใจ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกัน ทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสียหายมาได้ได้ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
กับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของแม่ชลบุรีนะคะงวดที่ผ่านมาแม่เราให้แบบนี้นะคะ ให้ล่าง สามเจ็ด ที่สามเจ็ดมีสองหนึ่งนะคะแต่ว่าออกสองหนึ่งบน ออกสามแปดล่างนะคะนะคะสามเจ็ดออกสามแปดสองหนึ่งล่างออกสองหนึ่งบนนะคะ แนวทางของแม่ชลบุรีนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะงวดนี้แม่เราก็ให้มาแล้วนะคะให้น้อยๆนะคะให้สามคู่นะคะ ปล่อยซองงวดให้สามคู่จะเป็นตัวใดใจไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่าง นนทิยากับแม่ชลบุรีงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ แม่สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่เป็นยังไงคะ
รถยาพารวย
งวดที่ผ่านมา
ก่อนจะผ่านมาแม่ให้สองหนึ่งมันเป็นลางเนาะ
แต้มหนึ่งนะคะ ค่ะ
เป็นบนออกบน
เป็นบน
บัดนี้แม่ที่ให้ตารางลางไป
อ๋อล่างอย่างเดียว
สองสองคู่แล้วก็บนล่างไปเลย บ่มีโค้งสุดท้ายเด้อ
ให้สองคู่ให้บนล่างบ่ค่ะ
อ่า เอาเอาเลขวิ่งก้อนก็ได้
บนล่าง วิ่ง
วิ่ง แปดกับศูนย์หลักสิบ จะเป็นล่างเด้อเนี่ย
วิ่งแปดกับศูนย์ หลัก
หลักสิบ
หลักสิบ
อ่า เล่นล่าง สองตัว ข้างล่างเอา แปดศูนย์
ล่าง
จับกัน
แปดศูนย์
อ่าแปดศูนย์กับ เก้าสี่
เก้าสี่
อ่าไปให้สองคู่เท่านี้ล่ะ เพราะว่าเลขล่างอันนี้สูตรนี่มันได้เฮ็ดได้สองคู่แต่เลขบนแม่บ่ได้เฮ็ดแต่ว่าซื้อบนล่างได้นี่ ว่า แต่แต่เลขวิ่ง เอาเลขวิ่งบนเท้าไห้ข้างบนไห้เลขวิ่งซื่อๆก็ได้
วิ่งบน
เก้า อ่าอ่า
วิ่งบนเก้า
อ่าวิ่งเก้าตัวเดียว ร้องหนึ่ง
วิ่งเก้ารองหนึ่ง
แค่นั้นนะ ถ้าฝันดีค่อยจะบอก
เลขสอง เลขสองตัวนี้ไปกลับบนล่างบ่แม่
อ่าไปกลับบนล่าง
บนล่างไปกลับ
ถ้าเพิ่มก็เป็นเก้ากิจตัวเดียวเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ได้แค่ได้บน เก้าเจ็ด
สรุปแนวทางของแม่ชลบุรี งวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกเจ็ดเลขวิ่งมีแปดมีศูนย์ สามารถ วิ่งเน้นล่างหลักสิบ หลักสิบล่างมีแปดมีศูนย์จับคู่หายล่าง ซื้อบนได้มีแปดศูนย์มีเก้าสี่เก้าเจ็ดไปกลับบนล่าง เลขวิ่งบนให้เก้ากับหนึ่งเน้นที่เลขเก้านนทิยาลงถือว่าค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ไปไหนแค่นี้ละอันนี้
ขอบคุณแม่หลายๆ
โคกสุดท้ายบ่มีดอกเด้อ
เอ้าเพื่อแม่ฟันสามตัวแดงครึ่งครึ่งแม่กับสิบ่หายนนทิยาบอกค่ะ
อ่าถ้าพี่ฝันฝันดีๆฝันบางนั้นมันฝันบ่คิ้ว
อ๋อมันจะเป็น
วันนั้นถ้าฝันดีๆแม่ก็จะโทรบอกมือเลขออกสุดท้าย
ก็มีเขามีรุดนะคะมีเขามีรุดค่ะว่าเป็นหยังค่ะเอ้าขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะ
สุดท้ายเลยค่ะ จ้า
วันนี้ให้เอฟ
จ้าจ้า
ซี โชคดีแนวทางของแม่นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
ค่ะพอเป็นพี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์แล้วว่านนทิยากับแม่ชลบุรีนะคะเพิ่นก็มักจะให้ต้องงวดเป็นประจำนะคะแนวทางของเพิ่นก็บ่หลายโตนะคะให้วิ่งล่างวิ่งล่างมีแปดมีศูนย์วิ่งบนมีเก้ามีหนึ่งนะคะในเลขเก้านะคะ หลักสิบล่างก็มีแปดมีศูนย์คือเก้านะคะเลขล่างสามารถซื้อได้บนล่างมีแปดศูนย์มีเก้าสี่เก้าเจ็ดนะคะ บนล่างไปกลับเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ค่ะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีแนวทางของแม่ชลบุรีนะคะ
ครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยา ได้สรุปเลขของแม่ชลบุรี สำหรับผมถ่ายคลิปนี้สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่ชลบุรี เลขสูตรคำนวณ ที่แล้วมาให้สองหนึ่ง ล่างออกบน งวดนี้ไขมาแล้วงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกเจ็ด เพื่อไขมาเลขวิ่ง วิ่งล่างนะครับ วิ่งแปดกับศูนย์นะครับหลักสิบล่างนะครับ เพื่อจับคู่ให้เลขล่างมีแปดศูนย์ เก้าสี่กับเก้าเจ็ดนะครับ สำหรับเลขวิ่งบนก็มีเก้าล่องหนึ่งนะครับ ไปกับบนล่างนะครับเป็นแนวทางซื้อตะกินแบ่งของรัฐบาล ก็วางไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงเสียได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้เดี๋ยวขอยุติเพียงส่ำนี้ พบกันอีกคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ